สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่พร้อมจะมอบคำถามและคำตอบดีๆ ที่จะเป็นแง่คิดในการใช้ชีวิตให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ วันนี้เนี่ยมีประสบการณ์ของคนคนหนึ่งเขาคงไม่สบายใจคุณหมอ ก็เลยส่งมาถามเราทางอีเมล เป็นเรื่องของเครดิต นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยเคยทำขายตรงมาหลายยี่ห้อ และวิธีการที่เขาเคยทำก็คือซื้อของเนี่ยมากองตุนไว้ที่บ้านนะครับ และปรากฏว่าเขาไม่ได้ทำแบบนี้คนเดียว ไปชวนให้คนอื่นๆที่รู้จักเนี่ยทำเหมือนกัน ก็เลยพานทำให้คนอื่นมีหนี้สินตามเขาไปด้วย ตอนนี้ตัวเองก็มีหนี้ คนที่เคยไปชวนมาใช้วิธีการเดียวกันก็มีหนี้เต็มไปหมด ปรากฏว่าวันนี้มีคนมาชวนทำธุรกิจกิฟฟารีน เขาก็รู้นะว่ามันต่างจากขายตรงที่เคยทำมา อยากทำเหมือนกันแต่กังวลใจเพราะว่าคนที่ตัวเองรู้จักเนี่ยต่างก็มีหนี้กันไปหมด แล้วก็เสียเครดิตกันไปหมดแล้วด้วยครับคุณหมอ จะมีวิธีไหนไหมครับที่จะสามารถฟื้นฟูเครดิตของเขากลับคืนมาได้ใหม่ และสามารถมาทำธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนได้ครับ
เอ่อ เคยอ่านบทความอันนึงนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วความผิดพลาดในชีวิตเนี่ยเราไม่สามารถจะใช้ยางลบลบได้
ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องเดินไปข้างหน้าและหาทางที่จะทำให้สิ่งที่เราผ่านมาในอดีตเนี่ยมันถูกแก้แก้ไขปัญหาเพื่อการเดินหน้าในชีวิต โดยการใช้ความผิดพลาดในอดีตเนี่ยเป็นบทเรียนนะคะสำหรับคุณผู้ถามนี่ก็ต้องบอกว่าเห็นใจนะคะ
ครับ
เห็นใจเพราะว่าคนเราเนี่ยจะมีสังคม
ครับ
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมจำกัดด้วยนะคะและเวลาที่จะลุกขึ้นมาทำขายตรงอะไรสักยี่ห้อหนึ่งเนี่ย
ครับ
คนก็จะวิ่งไปหาทุกๆคนที่เรารู้จักนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเครดิตเสียเนี่ยก็อาจจะทำให้ในตรงนี้ถ้าจะเริ่มต้นทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยก็จะยากสักนิดหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยนะคะว่าหมอพูดเสมอนะคะว่าอะไรในโลกนี้ไม่สำคัญเท่ากับต้องรักษาเครดิตของตัวเองเครดิตแปลว่าความรู้สึกที่คนรอบๆตัวเราเนี่ยมีต่อตัวเราว่ายังจะพอคบหาได้ไหมเชื่อใจได้ไหมเพราะฉะนั้นเครดิตเรื่องเงินเนี่ยสำคัญที่สุดเหมือนกันนะคะ
ครับ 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 ครับ
แต่คำแนะนำนะคะสำหรับคุณผู้ถามก็คือยังไม่อยากให้คุณมองชีวิตที่สิ้นหวังนะคะ แต่คุณคงจะเริ่มต้นจากกลุ่มคนเดิมเนี่ยไม่ได้ ต้องยอมรับจริงๆนะคะ
อืม
เพราะว่ามันยากมากเลยที่คุณจะกลับไปบอกว่ามาอีกแล้ว คราวนี้มาชวนทำอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งเขาก็จะต้องบอกว่ามาอีกแล้วเหรอ
ครับ
ฉันเข็ดหมดแล้ว ฉันไม่อยากฟังสักยี่ห้อหนึ่งแล้วนะคะ จะปิดใจที่จะฟัง แต่ถ้าเผื่อคุณลองค่อยๆมองหานะคะว่ามีสังคมอื่นๆอีกไหมที่เราจะพอเข้าไปได้
ครับ
เช่นสังคมของเพื่อนสมัยนักเรียน สังคมของชุมชนที่คุณจะสามารถก้าวเข้าไปทำกิจกรรมกับเขาในฐานะของคนที่เข้าไปช่วยเขาจริงๆ
ครับ
นะคะ มาวันนี้ต้องบอกว่าสำหรับคุณ จะต้องเริ่มจากการหาเพื่อนและคนที่ไว้วางใจคนใหม่ๆในชีวิต ซึ่งอาจจะมาจากคนเก่าที่เคยรู้จักในอดีต แต่ไม่ใช่เข้าไปชวนทำ Giffarine โดยทันทีนะคะ
ครับ
เข้าไปร่วมกิจกรรม เข้าไปช่วยกิจกรรมของหมู่บ้านของชุมชนเข้าไปช่วยกิจกรรมของโรงเรียนเก่ามหาวิทยาลัยเดิมนะคะ
ครับ
แล้วเนี่ยเมื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยคุณก็ค่อยๆเล่าเรื่องของ Giffarine ให้ฟัง เพราะว่าคนเหล่านี้เขายังไม่มีประสบการณ์ลบกับอดีตของคุณมาก่อนในเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ครับ ที่สำคัญก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือด้วยนะคุณหมอ
ค่ะใช
เพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองมองเราติดภาพว่าเอ๊ะ
่ ค่ะ
ไปชวนมาแล้วหลายๆบริษัทเนี่ย แล้ว แล้วไม่สำเร็จแถมยังมีหนี้ด้วยเนี่ย คุณหมอมองว่าและในสังคมใหม่ๆที่เราไปเข้าหาเนี่ย การนำเสนอวิธีการทำงานรูปแบบใหม่ก็ควรจะต้อง ต้องเปลี่ยนไปจากเดิมด้วยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะคุณคงต้องปรับวิธีพูดใหม่ทั้งหมดในการมาศึกษาวิธีพูดใน
ฮะ อ่า
Giffarine นะคะซึ่งเราจะบอกเสมอว่างานของเราคืองานเล่าเรื่องจริงและเรื่องดีๆให้คนฟัง
ครับ
ชวนคนมาใช้สินค้าที่ตัวเขาเองเป็นเจ้าของ หลังจากนั้นสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่เราจะไม่ตัดใคร ย้ำด้วยนะคะว่างานนี้เป็นงานที่ Giffarine ตั้งใจจะให้คนไทยเนี่ยไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเจ็บปวด ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสิน และใช้เครื่องมือที่บริษัทมีให้ มีศูนย์ธุรกิจทุกแห่งเข้าไปนั่งทำอะไรได้ เหมือนกับเป็นออฟฟิศของเรานี่แหละนะคะ มีสินค้าของเราที่สามารถเลือกได้ มีวิธีการ มีห้องประชุมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะคะ
ครับ
เริ่มต้นแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่เนี่ยคุณค่อยๆต้องเรียกว่าเริ่มต้นกับ Giffarine จนกระทั่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันดีขึ้น
ครับ
ดีทั้งรายได้ ดีทั้งบุคลิก จนกระทั่งสร้างความเชื่อในระดับหนึ่งแล้ว คุณจึงจะสามารถกลับไปชวนคนเดิมได้ค่ะ
ครับ นั่นก็เป็นองค์ประกอบโดยรวมนะครับชีวิตก็คงยังไม่ได้สิ้นความหวังไปซะทีเดียว
ค่ะ
ถ้าเรารู้จักข้อผิดพลาดในอดีตของเราและเราเขาเรียกว่าไม่ไปก้าวซ้ำรอยเดิมนะครับถ้าเราไม่ไปก้าวซ้ำรอยเดิมเนี่ยผมเชื่อว่าบางครั้งองค์ประกอบตัวเขาเองอาจจะไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ด้วยลักษณะของการเร้าของแผนธุรกิจบางอ่
ใช
ย่าง
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้ตัวเองก้าวพลาดไปนะ แต่อย่างไรก็ตามการนำเสนอธุรกิจ Giffarine เนี่ยด้วยแผนธุรกิจของเราเนี่ยมันช่วยให้คุณพูดเนี่ยคุณไม่ชวนใครให้เสี่ยงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องยึดหลักว่าไม่ไปก้าวซ้ำรอยรอยเดิมด้วย
แล้วก็อยากจะย้ำกับคุณอีกข้อหนึ่งนะคะเอ่อ
ครับ
ถ้ามีรายได้จาก Giffarine เนี่ยใช้หนี้ให้หมดก่อนค่ะ
ครับ
นะคะถ้าเผื่อคุณไม่มีหนี้แล้ว คุณเดินหน้าไปได้แล้วเนี่ย คุณเอาสิ่งเหล่านี้ไปกลับไปบอกคนเดิมๆได้ว่า วันนี้คุณเริ่มต้นใหม่กับ Giffarine ด้วยวิธีการใหม่ที่คุณเนี่ยสามารถล้างหนี้สินทั้งหมดออกไปได้
ครับ
แล้วจึงเอาสิ่งดีๆนี้มาเล่าให้เขาฟัง แล้วเขาถึงฟังค่ะถ้าคุณไม่มีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ครับ
ย้อนกลับไปก็มีแต่จะถูกต่อต้าน
ครับ
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ท่านที่ถามคำถามนี้มาด้วยนะครับ และหวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้รับประโยชน์จากการพูดคุยในรายการของเรา และครั้งหน้าเราจะมีคำถามอะไรและคำตอบอะไรมาฝากท่านผู้ชม ต้องติดตามกันครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ